ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมือนี้เป็นเสาร์ของวันที่สิบห้า แอดบ่ท่านได้ติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อพรมร้อยเอ็ดแอดจะพาไปติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อพรมร้อยเอ็ดค่ะ พ่อพรมร้อยเอ็ดเรามีเด็ดเด็ดดังๆให้เฮาตลอดทุกงวด เขาหรือบ่เขาได้ไปเมืองกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไปตามนำกันกับท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวแอดจะโทรหาพ่อพรมร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะไปฟังนำกันเลยค่ะ จ้าพ่อคะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
<laughs> เป็นยังไงพ่อพรม งวดที่แล้วได้
โอ้ยมัน
ได้อยู่บ่
ซื้อหนึ่งหกของหนึ่งสี่วันนี้ไหม
โอ้เนาะพ่อเนาะ
ซื้อเข้าสี่ออกเข้าหาหาจะได้แลนไปยุรักลอยวันนี้ไหมหาฟ้าตัวนั่นน่ะ
เออเมียน เข้าหา หนูลงเก้าซีไว้อยู่หนูได้อยู่
โอ้คืออีตัวท่าน
เออคือไว้อยู่
บ่ได้แล้วซื้อเม็ดเดียวบ่ได้ก็ซื้อเม็ดเดียวเนาะ
เพราะ อื ม มันต้องกันไว้จักกันไว้จักตาหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
บ่ซื้อ
กันไว้จักตัวหนึ่ง
บ่ วันนี้ซื้อก็ถือบ่ถือก็จบส่วนนี้ซื้อเม็ดเดียวเลย
เออก็ดีคือกันพ่อบ่เปลืองเงินเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
<laughs> งวดนี้เป็นไงพ่อกั้นกองแล้วบ่
งวดนี้ก็จะได้เม็ดเดียวคือเก่าละ
เอ้ยเม็ดเดียวเก่าเม็ดเดียวคือเก่าแล้วพ่อ
จ้ะ
จ้า
เดี๋ยวโค้งสร้างมันบ่
เอาพ่อเอา
โค้งสร้างก็มีห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวทางเลข
ห้า หก
ตัวหลักสิบมัน
เจ็ด แปด เก้าอันนี้คือหลักสิบเนาะพ่อเนาะ
ตัวประกอบคือ ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่นี่ละ
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่
ไปหาตัวบ่
ห้าตัวอยู่พ่อ
จ้านั่นละ
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่
ตัวบอก คันผู้ใดบ่มาก็จะบ่อยังหันละ
อืมอยู่ในนี่แน่นอนมันบ่
จ้าบ่รุดจักเสียเนี่ย
อืม
เก่งกว่าสูตรซื่อ
<laughs> เก่งกระสูตรซื่อๆติ
จ้า
อันนี้เขาทั้งบนทั้งล่างมันพ่อ
เขาทั้งบนทั้งล่างแหละแต่ว่ามันบ่ถือ
อื ม เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
วันนี้ก็ได้บนก็ได้เห็นแปดหนึ่งเม็ดเดียวนั่นละ
บน แปดหนึ่งเม็ดเดียวเนาะพ่อเนาะโอ้ยเขียนค่ะเนาะ
ร้อยมันหกตัวเดียวนั่นละ
จ้า หลักร้อย
หกแปดหนึ่ง
โอ้หกแปดหนึ่ง
จ้า
สามตัว หกแปดหนึ่ง เขียนคักเถอะเนาะบาดนี้
อ่า
ล่างเด้อพ่อบาดนี้
ทางนั้นก็ได้สามหา
ล่างได้สามห้า
จ้า
โอ้ยสามห้าเขาเต็มแล้ว
ห่วย นี่มันว่าเต็มดอกมันว่ามันซื้อซื้อ
ติ
เมื่อเลขออกคนละเขาจึงจะมาขาย
โอ
แล้ว
้
ที่หลายอย่างเบา มันเปลียงเงิน
จ้า อืม
เออใต้ดินฟันได้ เจ็ดพันอยู่
จ้า
เสื่อนนี่ฟันได้สองพันหนึ่ง
โอ้
ซื้อแต่รางวัลที่หนึ่งไว้นั่นละ
พ่อแสดงว่าอันบนนี่พ่อให้วิ่งรูดที่แปดบ่
เขา ผลนี่รูดแปด
บนรูดแปดเนาะ
ล่างรูดห้า
ล่าง วิ่งรูดที่หยังพ่อ
ฮะ
ล่างวิ่งรูด
รูดมัน รูดหานี่ละล่างอ่ะ
ล่างวิ่งรูดหาเนาะ
จ้า
เป็นหาหยังก็ได้ถ้าบ่มักสามหาแม่นบ่พ่อ
หาครับครับ พ่อพ่อ หาครับสามเด่นพ่อพ่อกันนั่นละ
อืม หากับ
ผลคือกัน
เออหากับสามเด่นพอๆกัน
พ่อกันนะแต่พ่อจับคู่กันนั่นละ
ค่ะค่ะ
ผู้ว่างมาจับเอานี่นหันก็ได้นะ
อืม
ดอกหันมันมีอยู่ ไหลลงมามีหาโจรลงมาหอดหาซี่บุละ กันมักหา
ค่ะ
มักแปดกันลดลงมาถ้าแปดศูนย์ลงมาหอดแปดที่ไปละ
อืม อันนี้คือถ้าสมมุติว่าบ่บ่มักตัวที่พ่อจับให้ก็จับเอาเลยแม่นบ่
เลยแต่ว่าคัดมาคัดเอาเลยจักมันสิออกมันบ่ออกโอ้จักมันออกไปไหน
จ้า โอ้ค่ะพ่อ จ้า
เห็นแต่เพียงว่าเฮ็ด คำนวณ ย้อนหลังบางมัน เขาบ่มันเรียกว่าเขาไปหนามันสิเขาบ่สำหรับตามที่แล้วมันเขาไปหนาจักสิเขาบ่เขาบ่ฮู้นะ
อื ม ไปหน้าจักสิเข้าหรือบ่เข้าติ งวดที่แล้วหลักหน่วยมันเป็นหยังพ่อหลักหน่วยหลักสิบมันเป็นหยัง
จ้า หลักน้อยหลักสิบ หลักสิบมันก็ อันผลมันก็เป็นแปดแล้ว ตามนั้นมันก็บอกว่าเทเราก็กลับเอาเข้าละ
โอ้กลับเอาก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันมาเนาะ
จ้า หลักสิบล่างก็สามมันละ แต่ว่าก็แยกไปเสียมันปานนั้น
<coughs> จ้ากลับเอาเนาะ
ครับเอา
แสดงว่ามันอยู่กับสองฝากนี่แหล้วเนาะพ่อเนาะ
จ้า
อยู่สองฝั่งนี่จับบวกใส่กันกลับเอาเลยเนาะ
อ่า
อืม ส่วนมากกันเลขโครงสร้างพ่อนี่มันสิเข้าบนเข้าล่างหรือเข้าตารางหรือเข้าตะบน
ตั้งบนตั้งล่างอะไรอยู่โค้งนั่นน่ะ
โอ้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
เป็นบนเลขบนล่างมันต่อจะไปเล่นบนเล่นล่างก็ได้วันต่อ
ค่ะค่ะ อืม
โอ้ไปอยากไปเล่นบนไปรอดเล่นล่างไปเล่น
อาดให้ให้เม็ดให้เม็ดเดียวคักกว่านั้นบ่พ่อ ให้เม็ดเดียวคักเถอะว่า
จ้า
สามหาเม็ดเดียวทุ่นๆเลย
จ้าเท่านั้นล่ะมันไกลเบอร์เราหลายหางมาได้ดอก <laughs>
<laughs>
เลื่อนน่าจะออกไปเนาะ
เออแม่นอยู่พ่อแม่นอยู่ หนูโทรมาสาวโพดเอาสาก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชมเพราะว่าได้ตัวเขียนๆแล้ว
จ้า จ้า
เขียนคักแล้วพ่อบอกคัก ปาดหน่อยคัก
จ้า
เอาตามไปอืมพ่อเสี่ยงแล้วบ่นี่ฝันดีแล้วบ่นี่
มันก็ฝันดีดอกฝันก็ได้มันก็ซ้ำฝันนั่นละ
โอ้ฝันก็ซ้ำฝันล่ะติพ่อ
มันก็ฝันอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับรถเจ้าของนี่สองเที่ยวกับรถเจ้าของนี่ขั้นอยู่เนี่ย
เอารถพ่อหมายเลขหยัง
รถจันทร์ที่รับนี่ล่ะมันอากอนก็ออก ซื้อหาสองก็ออกหาสามมันก็อยู่นี่ละ เลขหมายเลขมันก็สามหาสองหกกันนะ
เออสามห้าสองหก
วันนี้ก็ฝันว่าได้ครับพี่ถ้าถอยอย่างเดียวรถรถก็ได้
โอ้ ทะเบียนรถ
แข้งมันเข้าสุดเข้าสุดเข้าเฮ็ดตั้มมันนะ
ค่ะ โอ้ มันเข้าสุด
อากรเฮาก็เป็นก็หาสองหาสองมันก็หาสามมานั่นน่ะ
จ้าจ้า
วันนี้ได้เป็นหาสามมันสิบ่หาสองอีกว่าสนุก
<laughs> โอ้แต่ว่าเลขสามห้าห้าสามมัน มันตรงกันหลายหม่องอยู่เด้ตรงกันหลายหม่องสำหรับหนูหวะเพราะว่า หนูได้มากับสามห้าแม่พ่อ
อ่า
จักสิเป็นบนเป็นล่างแต่ว่าได้มาสามห้า
เป็นลางอะไรสามหางอ่ะ
อื
กันคนน้ำจะน้อยก็ได้กันจานมันหลุยอ่ะ
ม จ้า
แต่ว่าเป็นรางโดยตรงวันต่อสามหาเนี่ยบนมันมีอยู่แล้วแปดนั่นกันนะ
ค่ะ โอ้ คือบนนี่ให้วิ่งลูดแปดเลยเนาะพ่อเนาะ
จุดแปดเลย
ลูดแปดเลย ล่างนี่ก็หาเลยแม่นบ่
อ่า
หาบ่มีพลาดเนาะ โอ้ย ท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เขามาคือสิดีใจเนาะได้เลขหางเดียว พ่อมีหยังสิบอกกับ เอฟ ซี บ่ แขนคักบ่งวดนี้
อ่า ว่ามันตามที่ ผู้เฮ็ดเนี่ยว่ามันติดแตกก็แล้วก็บ่จักว่าตัวใดมันสิออกเนาะ
ค่ะ
กันคันมักกะจังซื้อเด้อไอ้ที่ก็ได้คันบ่มักกะพันๆไปก็บ่เป็นหยังคันบ่มักแคปให้ก็จับเอาอยู่งานก็ได้ เฮาก็บ่จักว่าตัวใดมันสิออกเนาะที่ผ่านๆมามันก็เด็กวิ่งมาเขาเฮาจับคู่บ่ถือซื่อ
โอ้ เลขโครงสร้างนี่เข้าตลอดเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าเราจับคู่เออเราจับคู่บ่ถือซื่อๆ
เขาตลอดมันจับคู่ เฮาให้เม็ดเดียวทุกเดียวเนาะเฮาบ่โลดเนาะ
ค่ะ
บางหันก็ซื้อเข้า
ค่ะ
ที่เก้าห้าเก้าหกไปก็สิถือไว้ได้ว่าหันน่ะมันไปฮอดเก้าสาม
อื ม
ถ้าโลดเก้าเนาะบางหันมันก็ออกอยู่
ค่ะ
นั่นนะ
โอ้
ที่จะเอาเอาไปใส่หลายๆสำนักเบิ่งหลายอาจารย์เบิ่ง
จ้าจ้าพ่อ
มันเข้ากันบ่
<coughs> โอ้แขนปะ
กันมันเข้ากัน
แขนปานนี้ก็เอาโลดแล้วเนาะบ่ต้องไปใส่หลายสำนักแล้ว
แต่ละอาจารย์นี่มันเขาให้เป็นหกคู่บุญเนี่ยยังสิไรอ่ะ
แม่นแม่นพ่อแม่น
จักสิเรียกเอาตัวไหนได้บาทเนี่ย
อืม
ล่างกับหกคู่บนกับหกคู่ไอ้ป้ายยกจักเสียวตัวไหนได้บาท
<laughs> แม่นอยู่
นั่นนะ
จ้าโอ้ยถูกสามตัวคืองวดนั้นแน่แม่พ่อเนาะ
แต่มันถือก็ดอกงวดนี้ว่ามันจะลงรักไว้
งวดหนึ่งเก้าห้าแหม อืม โอ้ยเน้นๆหนักๆเลยเอาพ่อหนูขอสรุปตัวเลขแนวทางพ่อเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ค่ะตัวเลขแนวทางพ่อให้มานี่ พ่อให้โครงสร้างมาหลักสิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าแม่นบ่พ่อ
จ้า
หลักหน่วยศูนย์หนึ่งสองสามสี่เนาะพ่อเนาะ
จ้า
ค่ะบนพ่อให้เม็ดเดียวแขนๆคือแปดหนึ่งนะคะ ให้รูดแปด
จ้า
เลขสามตัวของพ่อคือหกแปดหนึ่ง ส่วนล่างพ่อให้วิ่งรูดที่ห้า เลขที่พ่อจับคู่ให้สามห้าตัวเดียวโดดๆเนาะพ่อเนาะ
จ้า
แล้วบาดนี้พ่อก็ฝันเกี่ยวรถพ่อแม่นบ่
จ้า
เอ่อผู้ใดอยากสนใจเลขทะเบียนรถพ่อก็สามห้าสองหกเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ตัดเอาอยู่นี่นี่ละพ่อว่า บ่หนีไปไส มันเคยออกตลอดเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ค่ะพ่อสำหรับคลิปนี้ก็หนูขอกราบขอบพระคุณพ่อเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเด็ดเด็ด เม็ดอย่างละเม็ดเนาะพ่อเนาะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพ่อเด้องวดนี้เด้อเอาให้มันได้เด้อ
สมพรปากนะเด้อ
ค่ะ <laughs> ค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อพรมร้อยเอ็ดเนาะแขนค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว บนแล้วให้แปดหนึ่งล่างแล้วให้สามห้าเลขสามตัวหกแปดหนึ่งเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอแล้วจัดเลยอันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามามือนี้ค่ะ ถ้าชอบถ้ามักกะจัดนะคะถ้าขัดกะผ่านพ่อพรม แล้วให้คักอีหลีได้ตัวเดียวเม็ดเดียวถูกก็ถูกไม่ถูกก็ว่ากันงวดต่อไปว่าสันละว่า ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปสรุปตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะ